มันเป็นเรื่องราวของชาวเน็ตอ่ะเขาจับโป๊ะได้คือพอมีการประกาศออกไปว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปร่วมรัฐบาลแน่นอนที่สุดแหละมันก็จะมีคนกลุ่มที่เคยเชียร์ประชาธิปัตย์เอาไว้เนี่ยมีความรู้สึกไม่พอใจว่าเฮ้ยสองพรรคการเมืองแบบอุดมการณ์ทางการเมืองมันต่างขั้วสิ้นเชิงอะไรใดๆเขาก็ต้องมีการปิดแบบ เขาเรียกว่าปิดคอมเมนต์ในเพจของประชาธิปัตย์ไปแต่ก่อนปิดคอมเมนต์น่ะเหมือนคุณเดชอิศใช้คอมเมนต์ส่วนตัวเอาไปคอมเมนต์ของแบบเหมือนอวยยศตัวเองอะว่าแบบได้เข้ามาทำงานจริงๆจังๆแล้วขอเป็นกำลังใจให้ท่านแบบทั้งสองท่านที่จะได้เข้ามาร่วมทำงานกับรัฐบาลเนี่ยทำงานได้ไว
เห็น
ได้ดีตามที่ต้องการอะไร something ประมาณอย่างเงี้ย
แต่ปรากฏว่าเป็น account ตัวเอง
เป็น account ตัวเอง
มาเขียนอวยพรให้ตัวเองให้กำลังใจตัวเอง
ใช่
อ๋อเหรอโป๊ะโป๊ะลืมสลับ
ลักษณะอย่างนั้น เป็นโป๊ะเลยลืมสลับ account อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ แต่ท่านก็ยังเงียบๆอยู่ก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะคะ
จะให้ตอบอะไรล่ะถ้ามาขนาดนั้นแล้วอ่ะ
นั่นแหละ <chuckles>
แต่ว่า
นะ
เราก็ไม่รู้อีกว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่ามันคือ
มันอาจจะเป็นคล้ายๆอ่ะหนึ่งด้วยหรืออาจจะเป็นแอดมินของเพจอ่ะก็เป็นไปได้
fake news เปล่า ถ้าเป็นแอดมินพี่อั๋นเคลื่อนไหวอ่ะ เขาจะวงเล็บทุกครั้งว่าเป็นแอดมิน
ค่ะ เป็นแอดมินงั้นแปลว่าคล้ายๆกัน
คือแต่ว่าจะไม่ปลอมตัวเป็นพี่ใช่เขาจะวง
เป็นแอดเขียนไปเลยว่าเป็นแอดมินเป็นคนโพสต์
ใช่เขาจะวงเล็บว่าแอดมิน ว่าตอบนะมาตอบอันนี้ให้อย่างเงี้ยมาอธิบายอย่างเงี้ยช่วงนี้พี่อั๋นไม่อยู่นะคะวงเล็บว่าแบบว่าเป็นแอดมินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แอดมิน
ก็ไม่รู้เนาะว่าโป๊ะไม่โป๊ะนะหรือแบบตกลงแล้วมันจริงไม่จริงหรือมันคืออะไรก็ไม่รู้แล้วเอาชื่อคนนู้นมาแปะชื่อคนนี้มาแปะหรือเปล่าในโลกยุคนี้นะครับอ่ะ
นั่นแหละ ค่ะ
ก็ตามดูแล้วกันนะครับว่ามันจะยังไงแต่ที่แน่ๆนะครับสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องรอเลยว่าแบบ
ก็คือโพลไหม
มันโป๊ะไม่โป๊ะต่อให้ไม่มีโพลเรายังรู้เลยพี่อั๋นคิดว่าแต่บังเอิญว่าล่าสุดก็มีโพลมานะครับซูเปอร์โพลเผยแพร่ความสำรวจ
ค่ะ ค่ะ
เผยแพร่ผลการสำรวจเรื่องความนิยม ของประชาชนต่อพรรคประชาธิปัตย์ศึกษากลุ่มตัวอย่างนะครับทั่วประเทศประมาณ 1,300 กว่าตัวอย่างนะครับก็สรุปว่า
ค่ะ ความนิยมของประชาชนที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
อ๋อ ครับมันมีทั้งเพิ่มและลดนะฮะ
มัน เพิ่มและลดลงใช่ค่ะ
ส่วนที่ เพิ่มขึ้น 39.9 แต่ส่วนที่ลดลด 60
กับกลุ่มที่เคยเลือกประชาธิปัตย์นะคะ ส่วนความนิยมต่อเพื่อไทยเนี่ยคนที่ส่วนที่เพิ่มเนี่ยก็
ใช่
จากเพื่อไทยนี่เพิ่ม 80.4 เลยนะแต่ความนิยมที่ลดลงเนี่ย
อ๋อเหรอ
กับกลุ่มที่เคยเลือกเนี่ยลดลง 19.6
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้นี่ก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยโพลเนี่ยเหมือนคะแนนมันดูเหวี่ยงเหวี่ยงเหมือนกันพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เราต้องติดตามกันนะวีคเนี่ยสัปดาห์นี้เลยค่ะ
เราก็ไม่รู้ ปรับแต่กว่าเราจะพิสูจน์ได้ว่าโพลนี้มันจริงไม่จริงคือเลือกตั้ง
อ่ะใช่ ซึ่งจริงๆการเลือกตั้งหนิงว่าไม่
ใช่ไหมเพราะเราไม่มีทางรู้
หูหนิงว่าอีกนานอ่ะเพราะตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็ดูแข็งแรงเลยแล้วถ้าสมมติได้เป็นรัฐบาลคงไม่มีใครอยากแบบว่า ยุบสภาแล้วเลือกตั้งเร็วอ่ะ
พี่อ่านว่าลำพังตัว รัฐบาลเองอ่ะถ้าไม่โดนใครมาแหย่ขาให้สะดุดหรือแม้แต่สะดุดขาตัวเองแบบแรงๆอะไรขึ้นมาจริงๆแล้วโผล่ปลิ้นมา
ค่ะ ค่ะ
พี่อ่านคิดว่าด้วยคะแนนเสียงเขาน่าจะอยู่ยั้งยืนยงจนครบสมัยได้แต่อยู่ที่ว่า คุณอุ๊งอิ๊งจะโดนสอยด้วยสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเหมือนที่คุณเศรษฐาโดนน่ะผมก็คาดไม่ถึงเลย
ค่ะ
ผมว่าไม่มีใครคาดถึงคุณเศรษฐายังงงเลยมั้งฮะแล้วก็รวมถึง เรื่องอื่นๆเรื่องยุบพรรคเรื่องอะไรแบบนี้ฮะ ว่าจะโดนเคลียร์ก่อนหรือเปล่าไม่งั้นก็น่าจะอยู่ยาว
ค่ะ
จนครบได้ซึ่งอยู่ยาวที่นี่ก็อีก3ปีเองหนึ่งคือ
พี่
ณตอนนี้เขาแบกปัญหาที่ใหญ่มากเลย เรื่องปากท้องเขาต้องแก้ให้ได้เศรษฐกิจที่เลวร้ายที่สุดณตอนนี้นะครับเขาต้องแก้ให้ได้แบบทุกคนประสานเสียงกันว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างที่เราเห็น
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฮะเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญที่ผมคิดว่าเขามันเป็นเรื่องใหญ่มากที่เราพูดกันมาตลอดว่าเราต้องแก้รัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ใน ไอ้รัฐธรรมนูญปี 60 ที่ผ่านมา ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่แก้โคตรยากเลยแล้วก็ต้องศึกษาอีกว่าต้องประชามติแล้วประชามติอีกกี่ครั้งแล้วมันต้องทำให้ทันถ้าไม่งั้นก็จะแบบว่าผลงานไม่บังเกิด
อ่า
เรื่องของเงินดิจิตอลอีกนะครับหนึ่งคือแจกละแจกตามเงื่อนไขใดนี่ยังไม่เริ่มนะโครงการยังไม่เริ่มแต่
ค่ะ
ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นชิ้นเป็นอันว่าน่าจะใกล้มากๆแล้วเพราะว่าอีกอันหนึ่งก็คือจะต้องแจกภายในเดือนกันยายนนี้แหละ
ค่ะ
เงินก้อนแรกที่บอกจะแจกเป็นเงินสดก่อนเนี่ยแต่ในที่สุด
ค่ะ
ต่อให้แจกครบจบแล้วผลลัพธ์ของมันเป็นไงบ้างหนี้นั้นเพิ่ม หนี้สาธารณะเพิ่มแล้วแต่ถ้าหนี้สาธารณะต่อ GDP ซึ่งจริงๆแล้วเขาต้องดูแบบนั้นเพิ่มตามหรือเปล่าอ่ะถ้าหากว่าหนี้สาธารณะเพิ่มแต่หนี้สาธารณะต่อ GDP ไม่เพิ่มก็แปลว่าเป็นโครงการที่ล้มเหลวก็มีผลต่อการเลือกตั้งอีกเพราะฉะนั้นพี่ว่าก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
หรอมันบวกหรอเพื่อไทยตอนนี้พี่ก็ไม่ได้รู้สึกนะรวมถึงการเคลื่อนไหวทั้งหมดตอนนี้พี่ก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนกันว่า
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวณตอนนี้มีอะไรที่เป็นปัจจัยบวก ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยดูมีความนิยมเพิ่มขึ้นได้
อืม
แต่ว่ามันอาจจะเป็นมุมมองของเราที่ไม่ใช่ตัวแทนคนอื่นคนส่วนใหญ่ของประเทศอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราก็ได้แต่เรามักจะคิดว่าคนส่วนใหญ่คิดเหมือนเราหรือเปล่าเช่น พี่อั๋นคิดอย่างนี้โอ้ยใครๆเขาคิดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเนี่ยเปล่าวะเปล่าเลยเหมือนเราแบบเข้าใจป่ะเพลงนี้เพราะมากเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อ้าวไม่มีใครชอบเพลงนี้เลยเหรอทำไมฉันชอบอยู่คนเดียววะเงี้ย
อ่า <chuckles>
แต่เรามักจะคิดว่าคนคิดเหมือนเรา คนเลือกเหมือนเรา แต่จริงๆแล้ว
แต่ ไม่แต่ตอนนี้ไปคุยกับใครนะคุยกับใครในเอาว่าบางกลุ่มหลายๆกลุ่มอะที่เราไปกินข้าวหรือเราไปเจออย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้คุยเรื่องการเมืองนะแต่เชื่อไหมตอนเนี้ยไปไหนก็คนก็คุยเรื่องการเมืองทั้งนั้น
เราอย่าลืมว่า ใช่ตอนนี้การเมืองกลับมาแน่นมากหมายความว่าอยู่ในความสนใจมาก
จะ
Green Morning Show.